สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งกับคุณครูสุดารัตน์แป้นทองค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาสอนต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ ก็จะเป็นการสร้างคำในภาษาไทยก็คือคำซ้ำนั่นเอง อ่า เห็นตัวนี้ไหมคุ้นๆไหมคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเครื่องหมายอะไรคะ จำได้ไหมนะ บางคนบอกเอ้ยซ้ำอ่ะแล้วมันเรียกว่าเครื่องหมายอะไร เรียกว่าอะไรคะไม้ยมกนะคะก็คือใช้วางหลังคำหรือข้อความที่เราต้องการซ้ำนั่นแหละหรือที่บางคนชอบเรียกว่าเฮ้ยเอาไว้ซ้ำคำซ้ำคำนั่นแหละนะคะหากต้องการกล่าวคำหรือว่าจะ ข้อความซ้ำๆเนี่ยให้มีความหมายเน้นมากขึ้นหรือใช้วิธีอื่นนอกเหนือจากการใช้ไม้ยมก ได้หรือไม่นะคะ ก็คือใช้วิธีการเน้นเสียงวรรณยุกต์หรือสระของคำซ้ำที่อยู่ข้างหน้านั่นเองเช่นเหมือนเวลาที่เพื่อนแบบว่า เฮ้ยดีหรือเปล่าอ่ะเราแต่งตัวอย่างเงี้ยดีไหมอะไรเงี้ยแล้วเราบอกเฮ้ยสวยอ่ะสวยสวยดีดีอะไรเงี้ยนะคะชอบชอบอะไรเงี้ยนะ แล้วแบบสมมุติว่าเราเวลาเราแบบอยู่บ้านเนี่ยเป็นไงคะโอ๊ยเบื่อเบื่อนี่ไงเกิดคำซ้ำเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่เรามาดูว่าเดี๋ยวค่อยมาแยกว่าเอ๊ะคำซ้ำมันจะมีแบ่งออกเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่ะนักเรียนคิดว่าการประกอบคำในลักษณะของการใช้ไม้ยมกนะคะและเน้นเสียงวรรณยุกต์หรือสระของคำซ้ำที่อยู่ข้างหน้าเป็นการประกอบคำประเภทใด ประเภทใดคะ เรียกว่าอะไรนะ คำซ้ำนั่นเอง อย่างที่ครูกวางตุ้งบอกนะคะก็คือคำซ้ำก็เป็นการ เอ่อเป็นคำที่เกิดจากการนำคำมูลเนี่ยคำเดิมมากล่าวหรือเขียนซ้ำอีกครั้งแล้วเกิดเป็นคำที่มีความหมายใหม่หรืออาจจะยังเขาความยังคงเขาความเดิมก็ได้นะคะ นักเรียนคิดว่าคำซ้ำต่อไปนี้ คำใดบ้างที่เป็นคำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงและคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียง เอคำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงเป็นยังไงนะแล้วก็คำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ มีคำว่าพี่พี่ ขยันขยัน ผักผักกินแกนเพื่อนเพื่อน เก๋เก๋หลานหลานหวานหวานสาวสาวโอ้โห น่าจะง่ายมากๆเลยน่าจะแยกแยะกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูกวางต้องให้เวลาสามสิบวินาทีนะคะในการลองฝึกดูซิลองแยกซิว่าอันไหนเป็นคำซ้ำไม่เปลี่ยนเสียงหรือเป็นคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงนั่นเอง อ่าตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่านักเรียนจะแยกสองอย่างนี้ได้หรือไม่นะคะ อ่าคำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงมีคำว่าอะไรคะมีคำว่าพี่พี่ผักผักเพื่อนเพื่อนหลานหลานสาวสาวนะคะคำซ้ำที่ออกเสียงในระดับปกติเลยนะคะส่วนคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงล่ะ ก็คือขยันขยันกินแกนเก๋เก๋หวานหวานเห็นไหมดูเสียงครูกวางตุ้งดิเก๋เก๋เห็นไหมมันก็เกิดการเปลี่ยนเสียงเกิดขึ้นแล้วเป็นการซ้ำที่เน้นเสียงวรรณยุกต์พยางค์แรกเป็นพิเศษหรือเปลี่ยนเสียงสระในพยางค์นั่นเองนะคะ สรุปความรู้เพิ่มพูนความเข้าใจค่ะ ประเภทของคำซ้ำก็คือคำซ้ำที่ไม่เปลี่ยนเสียงกับคำซ้ำที่เป็นไงลูก เปลี่ยนเสียงถูกไหมคำซ้ำที่ ไม่เปลี่ยนเสียงเนี่ยก็เราก็จะใช้ไม้ยมกนะคะหรือที่เราบอกว่าเครื่องหมายซ้ำนั่นเองนะคะส่วนคำซ้ำที่เปลี่ยนเสียงเนี่ยก็จะเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนเสียงสระนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าคำซ้ำที่เกิดจากการนำคำมูลมาประกอบซ้ำกันจะมีความหมายในลักษณะใดบ้าง อ่า มาดูซิ มีกล้วยกล้วย น้องๆจานจาน ความหมายของคำซ้ำนะคะจะบอกว่าเดี๋ยวครูจะมาบอกเลยว่าเป็นคำ การนำคำมูลประกอบซ้ำกันความหมายของคำใหม่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมดังนั้นเนี่ยความหมายของคำซ้ำเนี่ยก็จะมีหลายลักษณะเลยนะคะแล้วมาดูลักษณะที่หนึ่งดีกว่านะคะก็คือความหมายเปลี่ยนไป ความหมายเปลี่ยนไปคืออะไรคะก็คือพอซ้ำแล้วเนี่ยความหมายต่างไปจากเดิมนะคะต่างไปจากคำเดิมเลยนะ ต่อไปประเภทที่สองก็คือ ความหมายเป็นพหูพจน์คือเมื่อซ้ำแล้วเนี่ยก็จะแสดงจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะต่อไปสามค่ะความหมายแยกจำนวนคือเมื่อซ้ำแล้วเนี่ยก็จะแยกกันเป็นส่วนๆเออแยกให้เห็นเลยนะคะเป็นส่วนเลยนะต่อไปสี่ค่ะความหมายเน้น หนักขึ้น เมื่อซ้ำแล้วเนี่ยจะเน้นย้ำให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ห้าเลยเนี่ยก็คือความหมายอ่อนลง นะคะก็คือเมื่อซ้ำแล้วเนี่ยแสดงความไม่ชัดเจนหรือไม่เจาะจงอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ มีคำไหนอะไรยังไงบ้าง นักเรียนอ่านประโยคต่อไปนี้แล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าคำซ้ำในประโยคเป็นคำซ้ำที่มีความหมายลักษณะใดเอามาดูคำแรกเลยนะคะ เรื่องกล้วยๆแบบนี้ฉันทำได้สบายมาก กล้วยๆอ่ากล้วยๆคืออะไรคะ เป็นไงคะมีความหมายว่าไงง่ายๆใช่ไหมแบบกล้วยๆหมูหมูจังเลยอ่ะโอ้โหสบายมากเลยอย่างเงี้ยนะคะก็คือความหมายเปลี่ยนไปแล้ว ต่อไปค่ะคุณครูรักเด็กๆทุกคนในห้อง หมู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์เลี้ยงช้างเป็นโขลงๆพวกน้องๆจะช่วยงานฝ่ายใดบ้าง มีความหมายเป็นไงคะความหมายเป็นพหูพจน์เด็กๆแสดงว่าเด็กคนเดียวไหม ไม่ใช่แหละแสดงว่ามีหลายคนแหละช้างเป็นโขลงๆอ่ะจัดเป็นโขลงแล้วนะแสดงว่ามีแบบนิดเดียวไหมไม่แสดงว่ามีเยอะขึ้นแล้วนะคะอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นความหมายเป็นพหูพจน์นั่นเอง ต่อไปค่ะ นักเรียน ขอให้นักเรียนอ่านเอกสารเป็นเรื่องๆไป นะคะกรุณาแยกเศษขยะเป็นกองๆจะได้เก็บสะดวก รับประทานอาหาร ให้หมดเป็นจานๆไป นะคะก็จะเป็นความหมายแยกจำนวนนั่นเองเป็นเรื่องๆนะคะก็เหมือนเหมือนจัดเป็นสัดเป็นส่วนอะถูกไหมคะก็เป็นการแยกสัดส่วนนั่นเอง ต่อไปค่ะช่วยกรุณาตักแต่ผักๆให้ผมหน่อยนะครับ กรุณาขับช้าๆเมื่อขึ้นเขา เธอมักวิ่งตอนเช้าๆเสมอทำให้มีสุขภาพดีเอ๊ะอันนี้อะไรนะ ความหมายเน้นหนักขึ้น ตักแต่ผักๆแสดงว่าเป็นไง ให้เน้นผักเยอะๆอ่ะคืออยากกินผักอ่ะนะคะนี่แหละก็แสดงว่า ให้ความหมายเน้นหนักขึ้นนั่นเอง ต่อไปค่ะเช้าวันนี้ผมรู้สึกคล้ายๆจะเป็นไข้ บ้านของเขาอยู่แถวแถวนี้ เขาน่าจะสูงราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรได้ ความหมายเป็นไงคะ อ่อนลงนะคะ อย่างเช่นอะบ้านของเขาอยู่แถวแถวนี้แสดงว่าอ่อนลงก็คือไม่ได้เจาะจงอะแถวแถวนี้คือที่ไหนอะแถวไหนล่ะอะไรเงี้ยแต่รู้แหละว่าแถวแถวนี้ก็คือบริเวณใกล้เคียงนี่แหละนะคะ ต่อไปค่ะสรุปความรู้เพิ่มพูนความเข้าใจเรามาดูความหมายของคำซ้ำดีกว่าประเภทของคำซ้ำอะเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะมีหนึ่งเลยความหมายเป็นอะไรลูกพหูพจน์ ต่อไปค่ะอะไรคะความหมายแยกจำนวน ต่อไปอะไรคะ ความหมายเน้นหนักขึ้น มีหนักขึ้นแล้วเป็นไงคะก็ต้องมีอ่อนลงก็คือความหมายอ่อนลงนั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือความหมายเปลี่ยนไป นะคะ ข้อสังเกตคำซ้ำค่ะคำบางคำเนี่ย มีรูปลักษณะเหมือนคำซ้ำเลยแต่เราไม่ได้จัดอยู่ในคำซ้ำนะเพราะว่าคำเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถนำคำมูลเดิมมาใช้เดี่ยวๆได้นะคะต้อง ใช้อยู่ในรูปที่ซ้ำกันเท่านั้นเช่นชอชอด เปล่าเปล่าหลัดหลัดยกยกอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ อ่ามาดู ที่เราเห็นเลยจะจะ นานา จะจะคืออะไรเฮ้ยเธอฉันเห็น แบบเพื่อนเธอเนี่ยไปกับหนุ่มคนหนึ่งเห็นจะจะเลยเป็นไงแสดงว่าเป็นไงคะเห็นแบบ เออคาตาเลยอะนะคะแสดงว่ามีความหมายแบบชัดเจนกระจ่างขึ้นเห็นจะจะเลยอันนี้ไม่ได้เป็นคำเป็นคำซ้ำไม่ใช่นะคะส่วนนานารูปเนี่ยมันเหมือนคำซ้ำเลยนานาแต่จริงๆแล้วนานาแปลว่าอะไรคะ ต่างๆถูกไหมเออเป็นการนำภาษาบาลีสองพยางค์นะคะมีความหมายว่าต่างๆนั่นเอง นะเหมือนแบบสมมุตินะอย่างเช่นแบบไวไวยำยำไวไวที่แปลว่าแบบมาม่าอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นคำซ้ำนะถ้าเป็นชื่ออย่างเงี้ยหรือยำยำอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะคะแต่ถ้าสมมุติแบบเธอมาไวๆหน่อยสิอะไรเงี้ยอันนี้เป็นคำซ้ำนักเรียนต้องดูบริบทประโยคนั้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สรุปความรู้เพิ่มพูนความเข้าใจเอ๊ะครูว่านักเรียนคงจะตอบได้แล้วแหละว่าคำซ้ำคืออะไรอ่ะช่วยกันตอบสิคำซ้ำคืออะไรคะ เกิดจากการนำคำมูลคำเดิมเลยเดิมเหมือนเดิมเลยนะมากล่าวหรือเขียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเกิดคำที่มีความหมายใหม่หรือยังคงเค้าความเดิมนะคะก็จะเขียนใช้ไม้ยมกแทนการซ้ำนั่นเองนะคะทำให้เกิดการสร้างคำซ้ำทำให้ภาษาไทยเนี่ยมีคำใช้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาพิชิตโจทย์สุดหรรษากันเลยดีกว่า อ่ามาดูกันเขาบอกว่าข้อใดมีคำซ้ำ ข้อใดมีคำซ้ำอ่ะดูนะข้อหนึ่งเขาขายที่ที่ดินอยู่ติดกับบ้านของเธอ ข้อสองฉันเห็นเขาเดินแถวแถวตลาด สามผู้หญิงคนนั้นใช้แปรงแปรงผมซึ่งยาวสลวย สี่ห้องห้องนี้ฉันจองแล้ว อ่าครูให้เวลาสามสิบวินาทีในการทำโจทย์ในข้อนี้ค่ะ ตอนนี้คิดว่าทุกคนคงมีคำตอบในใจของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่ามาดูใครตอบข้อหนึ่งบ้าง มีไหมคะ ใครตอบข้อสองบ้าง ใครตอบข้อสามบ้าง ใครตอบข้อสี่บ้างคะ อ่ามาดูเฉลยกันเลยดีกว่า ข้อนี้ตอบข้อสองนะคะฉันเห็นเขาเดินแถวแถวตลาดเป็นไงมันเป็นสัตว์เป็นส่วนอ่ะถูกไหมเป็นแยกเป็นส่วนๆอ่ะนะคะก็คือการซ้ำคำมูลเดิมนั่นเองนะคะทำให้เห็นว่าเออบริเวณนั้นนะเจาะจงไหมล่ะแถวแถวตลาดก็คือแถวแถวตลาดนั่นแหละแต่ไม่ได้บอกนะว่าที่ไหนนะคะก็เป็นความหมายแบบอ่อนลงนั่นเองนะคะส่วนคำอื่นเขาขายที่ที่ที่ดินนักเรียนต้องจำไว้อย่างนี้นะถ้าสมมติการสังเกตคำซ้ำเนี่ยก็คือเราต้องแยกกันถ้าสมมติว่ามันแยกกันได้อะเป็นความหมายแบบเป็นก้อนๆเนี้ยเออมีสองก้อนเนี้ยแสดงว่ามันไม่ใช่คำซ้ำหรอกนะคะเห็นไหม รูปเนี่ยมันเขียนเวลาเอาง่ายข้อสอบอะเวลาหลอกอะมันจะเขียนติดกันหมดนั่นแหละแต่เราต้องลองวิเคราะห์ดูอ่ะมาดูข้อแรกเขาบอกว่าขายที่ใช่ไหม ที่ดินเห็นไหมที่ที่เนี่ยมันไม่สามารถซ้ำได้อ่ะมาดูข้อสามผู้หญิงคนนั้นใช้แปรงแปลงผมแปลงแปลงหรือเปล่าไม่ได้เขาใช้อะไรคะใช้แปรงนะคะแปรงผมถูกไหม หรือข้อสี่ห้องห้องเห็นไหมห้องห้องซ้ำได้ไหม เออเขาบอกว่าห้องเนี่ยห้องนี้ฉันจองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดก็คือข้อสองนั่นเองค่ะ อ่าเรามาทบทวนความรู้กันเลยดีกว่า การสร้างคำในภาษาไทยเนี่ยมีวิธีการประกอบคำมีกี่ลักษณะอะไรบ้าง โดยสรุปเป็นแผนภาพความคิดโอ้โหอันนี้ง่ายมากจริงๆเนี่ยจะให้เขียนเป็นเป็นแผนภาพความคิดนักเรียนเขียนได้แน่นอนอ่ะครูกวางตุ้งให้เวลาสามสิบวินาทีพอนะคะในการทำโหง่ายมาก นะคะลองทบทวนดูซิเราเรียนเรื่องอะไรมาแล้วบ้างมีวิธีการประกอบคำอะไรยังไงบ้างนะคะ โหหลายๆคนคงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาลองดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ การประกอบคำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นคำประสมคำซ้อนแล้วก็ที่เราเรียนก็คือคำซ้ำนั่นเองนะคะก็จะมีอยู่สามอย่างหลักๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะภาษาพาสนุก ภาษาพาสนุกก็คือให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันประกอบคำจากคำที่กำหนดโดยใช้คำจากชุดที่หนึ่งจับคู่กับชุดที่สอง ให้เป็นคำประสมคำซ้อนหรือคำซ้ำภายในเวลาที่กำหนดอ่าครูก็ต้องมีคำชุดที่หนึ่งให้นะคะแล้วก็มีคำชุดที่สองให้เดี๋ยวเราลองเอามาประกอบกันดีกว่าคุณครูให้เวลาสักประมาณหนึ่งนาทีทุกคนน่าจะทำเสร็จ โอ้โหเห็นกันแบบตั้งใจมากเลยนะคะคิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเอ๊ะที่เราทำเนี่ยเราประกอบคำถูกไหมนะคะเช่นคำแรกเลยเทียนอะไรคะเทียนไข บ่อยๆดูแล ทักทายราวราวขาแข้ง ลูกเสือ ไม้ขีด แน่นหนา นอกใจ ร้อนร้อนอ่าโอ้หลายๆคนถูกหลายๆคนอาจจะผิดบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นการฝึกในการที่เราจะประกอบคำผสมคำลองดูนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนเลือกคำจากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะจำนวนห้าคำ โดยจะต้องมีทั้งคำผสมคำซ้อนคำซ้ำแล้วคิดคำใหม่เพิ่มอีกห้าคำนะคะจากนั้นนำไปวิเคราะห์ลักษณะของคำผสมคำซ้อนหรือคำซ้ำลงในตารางที่กำหนด นี่นะคะลองเอาคำนี้ไปนะคะแล้วก็เป็นไงคะลูกคิดคำใหม่เพิ่มอีกห้าคำนั่นเองนะคะอ่าเราใส่ตารางวิเคราะห์ลักษณะคำผสมแบบนี้เลยนะคะว่าคำไหนเป็นคำผสมคำไหนเป็นคำซ้อนคำซ้ำเดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะเดี๋ยวคุณครูให้เวลา อ่ะมาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวครูจะให้ตัวอย่างสามสักสามข้อพอนะคะอ่ะเทียนไขเป็นอะไรลูกเป็นคำนามนะคะบ่อยๆเป็นอะไรคะ ซ้ำเพื่อเสียง นะคะดูแลเป็นคำอะไรคะคำซ้อนเพื่อความหมายนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการที่เราวิเคราะห์ลักษณะของคำผสมคำซ้อนคำซ้ำนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนำเสนอสร้างสรรค์การสร้างคำชวนคิด นักเรียนนำเสนอผลการวิเคราะห์ลักษณะการสร้างคำผสมคำซ้อนคำซ้ำจากตารางโดยอาจให้เพื่อนเนี่ยร่วมกันทายว่าเออคำนั้นเนี่ยนักเรียนนำมาวิเคราะห์แล้วเนี่ยเป็นการสร้างลักษณะใดนะคะก่อนที่เราจะทำการเฉลยหรือนำเสนอผ่านวิดีโอหรือรูปแบบอื่นๆตามความสนใจจากนั้นเพื่อนๆร่วมกันประเมินความถูกต้องนะคะก็คือตารางนั้นเลยนะคะแล้วลองมาช่วยกันซิลองมาทายดูซิว่าเอ๊ะถูกไหมนะนะคะ กิจกรรมต่อไปค่ะพิสูจน์อักษรต่อยอดความรู้ นะคะนักเรียนทำจิตอาสาโดยช่วยครูตรวจเอกสารสะกดคำผิดถูกและสังเกตคำว่าเป็นคำประเภทใดบ้างหรือนำความรู้ที่ได้จากเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยไปสอนน้องๆหรือเพื่อนๆเพื่อต่อยอดทางความรู้นั่นเองนะคะพอเราเรียนไปแล้วเนี่ยครบแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็ลองมาทำดีสู่สังคมบ้างดีกว่านะคะว่าเราเอ๊ะสะกดคำเนี่ยคำผิดคำถูกแล้วก็ลองสังเกตดูเกี่ยวกับการสร้างคำดูนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคะจากเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยก็จะมีคำซ้อนคำประสมคำซ้ำนั่นเองนะคะเราครูคิดว่าเนี่ยนักเรียนคงได้รับความรู้แล้วก็แยกแยะได้ว่าเอ๊ะคำในภาษาไทยเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะลักษณะใดบ้างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันในชั่วโมงถัดไปว่าคุณครูกวางตุ้งจะมาสอนเรื่องอะไรกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ